เราจะมาเริ่มต้นกับท่านแรกครับที่ผ่านเข้าสู่สามคนสุดท้ายซึ่งได้แก่ และสามคนสุดท้ายมิสแกรนด์อุดรธานีท่านแรก เอ็ม จี ยู ดี ศูนย์แปดครับชบา ณัฏฐามณีครับ
ขอแสดงความยินดีกับชบาค่ะ และสำหรับคนต่อไปที่ผ่านเข้าสู่รอบสามคนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี ยู ดี เอ็ม จี ยู ดี ศูนย์สาม พินเดือน ยุพาพินทรัพย์สมพงษ์ค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับอีกหนึ่งที่เท่านั้นครับกับสามคนสุดท้ายครับ และท่านสุดท้ายนี้ได้แก่ เอ็ม จี ยู ดี
ใครดีคะ
หมายเลขอะไรดีครับ เอ็ม จี ยู ดี หนึ่งหกครับพิงพราวภาวรา
และนี่ก็คือสามคนสุดท้ายมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับเรียกได้ว่าในช่วงนี้ครับเราทราบสามคนสุดท้ายกันแล้วและเรามาต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับความตื่นเต้นในค่ำคืนนี้เราจะมาเริ่มต้นการประกาศตำแหน่งต่างๆของทีม Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า โดยเราจะเริ่มต้นจากตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับ
อีกหนึ่งช่วงเวลาบีบหัวใจค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ รองชนะเลิศอันดับที่สอง มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า Presented by ดอกเตอร์ดิวคลินิก ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม จี ยู ดี
หมายเลขอะไรครับ
ยู ดี เอ็ม จี ยู ดี ศูนย์สามค่ะพี่เดือน ยุพาพินทรัพย์สมพงษ์ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องพินเดือนยุพาพินทรัพย์สมพงษ์ครับรองอันดับสองมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณนิติกิจธีรพัฒน์วันค่ะผู้บริหารจากบริษัทเซ็นโฮลดิ้งกรุ๊ปจำกัดให้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ
และขอเรียนเชิญครับมาดามแบมแบมกัญญากรนะครับเจ้าแม่สี่ถึงเมตตาแปดแปดครับประธานกรรมการบริษัทคุณทวีรุ่งเรืองกิจในการมอบเงินรางวัลนะครับประจำตำแหน่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
เรียนเชิญนะคะคุณวรัญญาเศรษฐสุวรรณค่ะกรรมการบริหารโครงการหมู่บ้านวรัญสิริให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้ประจำตำแหน่งค่ะ
และขอเรียนเชิญนะครับสำหรับแพทย์หญิงชวนประพันธ์กระแสนะครับผู้บริหารดรดิวคลินิกอุดรธานีครับในการมอบ gift voucher เวชกรรมดรดิวคลินิกมูลค่า สามหมื่น บาทครับ
และเรียนเชิญนะคะคุณสุราชัยคันธพรหมค่ะ ผู้บริหารจากบริษัท Green Eyebrow ราชินีคิ้วให้เกียรติขึ้นมอบ gift voucher นะคะสักคิ้วฟรีมูลค่า ห้าหมื่น บาทจาก Green Eyebrow ราชินีคิ้วเรียนเชิญค่ะ และเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะท่านกนกวรรณดุงศรีแก้วให้เกียรติขึ้นมอบกระเป๋าเดินทางนะคะจากทททนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าของรางวัลของเรามากมายจริงๆครับต้นน้ำครับต้องขอขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ของเราทุกท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับความยิ่งใหญ่ของเราในปีนี้นั่นเองครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้บริหารท่านต่อไปได้เลยครับในการมอบตำแหน่งและของรางวัลต่างๆครับ
ปีนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนนะคะจากหลายภาคส่วนด้วยกันค่ะพี่แชมป์ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะและก็ภาคเอกชนค่ะที่การสนับสนุนนะคะ Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ของเราในปีนี้ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือทางทททนะคะ
ต้องขอบคุณนะครับทางทททด้วยนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนกับ Miss Grand อุดรธานีนะครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ และยินดีด้วยนะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่สองของเรานะคะ อีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักนะคะพี่แชมป์
ใช่แล้วนะครับ ทุกท่านครับนี่คือรองอันดับสอง มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับ ยุพาพินทรัพย์สมพงษ์ เอาละครับทุกท่านครับและในช่วงนี้ครับเหลือสองหมายเลขด้วยกันครับนั่นก็คือ เอ็ม จี ยู ดี ศูนย์แปด ชบาและ เอ็ม จี ยู ดี สิบหก พิงค์พราวครับหนึ่งในสองคนนี้ครับจะเป็นผู้ดำรงตำแหน่ง มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดอุดรธานีครับในการเข้าสู่การประกวดบนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
อีกหนึ่งช่วงเวลาที่สำคัญและตื่นเต้นมากที่สุดในค่ำคืนนี้ รายชื่อที่เราสองคนกำลังจะประกาศคือ Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า เอ็ม จี ยู ดี ศูนย์แปดครับชบาณัฐามณีพิชญสุทธิศีลครับ คือมิสแกรนด์อุดรธานี
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับชบาค่ะ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
นั่นหมายความว่าครับ พิงพราวภาวราสัตรัตน์พยูนครับคือรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อุดรธานีครับ
และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านณัฐพลวิถีค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้เกียรติขึ้นมอบมงกุฎเพชรประจำตำแหน่งมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ ท่านเชิญขึ้นด้านหน้าได้เลยนะคะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คืออีกหนึ่งตัวแทนครับของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับในนามตัวแทนจังหวัดอุดรธานีกับมิสแกรนด์อุดรธานีครับชบาณัฐามณีพิชญสุทธิเสน
และเรียนเชิญนะคะคุณสมนชคัตดากุลค่ะประธานบริษัทกลุ่มบริษัทอุดรกระจกรถยนต์ให้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ
เรียกได้ว่านะครับเธอนั้นจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับของจังหวัดอุดรธานีครับในการเผยแพร่ความสวยงามความน่ารักวัฒนธรรมของจังหวัดอุดรธานีให้กับเพื่อนๆของเธอนะครับบนเวที Miss Grand Thailand นั่นเองครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณมนฤดีตั้งภักดีค่ะ ผู้จัดการจากเบริลลากูนภูเก็ต ให้เกียรติขึ้นมอบป้ายรางวัลประจำตำแหน่งมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
และนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอรรถพลบุญสุวรรณครับผู้บริหารเรือนกล้วยไม้ไทยวิจิตรครับในการมอบช่อดอกไม้ประจำตำแหน่ง
ซึ่งช่อดอกไม้มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สายน้ำแห่งศรัทธา ปู่ศรีสุโธนาคราช มหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี นำดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ ความดี ความศรัทธา เฉกเช่นกับองค์ย่าศรีปทุมมา ก่อเกิดวิถีชีวิต และความเชื่ออย่างสุดหัวใจ นำมาเป็นแนวคิดและแรงบันดาลใจของช่อดอกไม้ มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากเรือนกล้วยไม้ไทยวิจิตรนั่นเองค่ะ
และต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ กับแพทย์หญิงชนมพันธ์กระแสครับผู้บริหารดรดิวคลินิกจังหวัดอุดรธานีครับในให้เกียรติในการมอบ gift voucher นะครับจากทางดรดิวคลินิกมูลค่า หนึ่งแสน บาทครับ
เรียนเชิญค่ะ
เรียกได้ว่านะครับสำหรับรางวัลของเรามากมายจริงๆครับต้นน้ำครับ
และนอกจากนั้นค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสราวุธคุณปิติลักษณ์นะคะ กรรมการผู้จัดการจิลลี่อุดรธานี ให้เกียรติขึ้นมอบรถประจำตำแหน่งระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ กับจิลลี่อุดรธานีรุ่นแม็กซ์มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับสำหรับผู้บริหารจากทางจิลลี่อุดรธานีนะครับ และต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญครับคุณสิรินทร์กุลศิลป์ครับผู้บริหาร เค ซี เอ็ม Korea ครับให้เกียรติในการมอบนะครับสำหรับ Airline Ticket นะครับไปกับนะครับประเทศเกาหลีใต้ ห้า วัน สี่ คืนมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสนับสนุนโดย Beauty Balance Lab ครับ ของรางวัลของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับ เรายังมีอีกครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณลภัสนันท์คำนึงค่ะ General Manager โรงแรมเวลาดีอุดรธานีนะคะ ขึ้นมอบห้องพักฟรีตลอดปีมูลค่า ห้าหมื่น บาทสนับสนุนโดยโฮเทลเวลาดีอุดรธานีค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านต่อมาได้เลยครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนผู้บริหารจากทางเวลาดีครับ
เรียนเชิญคุณยุรนันท์จันทยานะคะตัวแทนจาก เวลาดีโฮเทลอุดรธานีมอบนะคะห้องพักมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับและนอกจากนี้ยังไม่พอครับเรายังมีรางวัลอีกครับสำหรับ Miss Grand อุดรธานีคนใหม่นะครับและนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับสำหรับคุณวรัญญาเสสุวรรณครับกรรมการบริหารโครงการหมู่บ้านวรัญสิริครับได้มอบบ้านพักประจำตำแหน่งสำหรับ Miss Grand อุดรธานีครับกับหมู่บ้านวรัญสิริมูลค่า สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมี gift voucher สักคิ้วฟรีมูลค่า ห้าหมื่น บาทจาก Queen Eyebrow ราชินีคิ้วค่ะเรียนเชิญคุณสุรชัยคันธพงศ์นะคะผู้บริหารจากบริษัท Queen Eyebrow ราชินีคิ้วให้เกียรติขึ้นมอบ gift voucher ด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญท่านได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าของรางวัลของเรามากมายหลากหลายจริงๆนะครับต้นน้ำครับแล้วว่าของรางวัลของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งของขวัญพิเศษนะครับจากทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วยครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านกนกวรรณดวงศรีแก้วค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมอบกระเป๋าเดินทางจากททท.ให้กับมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า เรียนเชิญท่านค่ะ
เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าเดินทางนะครับที่ให้เธอผู้นี้นะครับได้เตรียมพร้อมในการเข้าสู่กองประกวด Miss Grand Thailand ต่อไปนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้ากันอีกด้วยนะครับกับกระเป๋าสวยๆนะครับจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านกนกวรรณดุงศรีแก้วผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงค่ะ
เอาละครับและลำดับต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับกับรองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับและขอเสียงปรบมือให้กับเธอคนนี้ครับกับพิงค์พราวภาวราสัตรัตน์พยูน
ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณทิติมาจิรประภาค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทสิงห์อีสานจำกัดให้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
พร้อมด้วยนะครับขอเรียนเชิญดรกฤตานนท์รัชตะรัตนชยางกูลนะครับผู้บริหารเอสเตอร์สกินไทยแลนด์ครับในการมอบเงินรางวัลนะครับให้กับรองอันดับหนึ่งครับ
และเรียนเชิญนะคะคุณทศพลกล่อมงิ้วค่ะผู้บริหารมงกุฎเพชรเรือนคุณชายนะคะให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้ประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ และขอเรียนเชิญท่านต่อไปได้เลยครับ และขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับนะครับ แพทย์หญิงชนมพันธ์กระแสนะครับผู้บริหารดรดิวคลินิกครับในการมอบ gift voucher เวชกรรมจากดรดิวคลินิกครับมูลค่า ห้าหมื่น บาท
และเรียนเชิญนะคะคุณสุรชัยคันธพรหมค่ะ ผู้บริหารจากบริษัท Queen Eyebrow ราชินีคิ้วให้เกียรติขึ้นมอบ gift voucher นะคะสักคิ้วฟรีมูลค่า ห้าหมื่น บาทจาก Queen Eyebrow ราชินีคิ้วค่ะ
ต่อไปขอเรียนเชิญคุณหมอดิวได้เลยครับ
และเรียนเชิญนะคะท่านกนกวรรณดุงศรีแก้วค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เกียรติขึ้นมอบกระเป๋าเดินทางจากททท.ค่ะ
เรียนเชิญผู้บริหารท่านต่อไปได้เลยครับ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทุกตำแหน่งในค่ำคืนนี้กับการประกวด Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า นะคะ
และขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับในการมอบกระเป๋าเดินทางนะครับให้กับรองอันดับหนึ่งครับ
ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสุขจริงๆค่ะพี่แชมป์เรียกได้ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับจังหวัดสุดท้ายในปีนี้นะคะของ Miss Grand อุดรธานีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับทุกท่านครับและอีกครั้งครับขอเสียงปรบมือให้กับเธอคนนี้ครับกับพิงค์พราว ภาวราสัตรัตน์พยูนครับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับ
และขอบพระคุณนะคะท่านกนกวรรณ ดุงศรีแก้วนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะมาต้อนรับเธออย่างเป็นทางการครับกับ First Walk ในฐานะ Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเธอคนนี้ครับกับชบา ณัฐฐามณี พิชญสุทธิศีล Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนสายสะพายของจังหวัดอุดรธานีค่ะในการประกวด Miss Grand Thailand ต้นปีหน้าได้เจอกันแน่นอนนะคะ
แน่นอนครับว่าสำหรับการประกวดที่ยิ่งใหญ่ของเราในปีนี้นะครับกับ Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ครับผมต้องขอขอบคุณกับ Presented by ดอกเตอร์ Dew Clinic
ขอบคุณอุดรกระจกรถยนต์ค่ะ
มนทาชิงฮอลล์
ยูดีทาวน์
เวลาดีอุดรธานี
คนสร้างเมืองพันนาบุรี
บ้านวรัญสิริ
สวนอาหารเลอโบเดอร์
เค ซี ซี อี วี
รถยนต์ไฟฟ้าจิลี่อุดรธานี
เซนโคดิ้งกรุ๊ป
มาเดกราส
Beauty Balance Lab
เค ซี เอ็ม Korea
เบลวิวลากูนภูเก็ต
พี บี Design อุดรธานี
หมู่บ้านนาคาปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธ
บริษัทสิงห์อีสานจำกัด
แพนฟู้ดนอตอีทสีพึ่งเมตตาสมปรารถนาแปดแปดแปด
มงกุฎเพชรเรือนคุณชาย
เอสเตอร์สกินไทยแลนด์
ร้านตำแซ่บอุดรธานี
สักคิ้วสวยราชินีคิ้วอุดรธานี
ครัวไอลดา
พราวสปา
ไลฟ์เดอร์
ห้างหุ้นส่วนจำกัดยูดีป้ายอุดรธานี
มอลลี่เบเกอรี่
เรือนกล้วยไม้ไทยงามวิจิตร
วี เอส Home รับสร้างบ้าน
เกตวดีศิลป์
คุณเบนชุดวิวากุจัก
The Rich by On J
ห้องเสื้อทีโครเซ็ต
แชมแชมป์คอฟฟี่แกลเลอรี่สตูดิโอ
ขอบคุณด้วยกับ Bombing Craft ค่ะ
ขอบคุณแฟลชโฮมสาขารังสีนาครับ
ขอบคุณเฮือนภูไทยอุดรธานีและขอบคุณชุดพิธีกรจากอนุชาดีไซน์ด้วยนะคะ
ครับผมและณการนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับด้านบนเวทีนะครับสำหรับพีดีคนเก่งของเราครับกับคุณเอครับ รวมถึงนะครับขอเรียนเชิญน้องอิงฟ้าด้วยนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์อุดรธานีด้านบนเวทีครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ทราบผลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นะคะว่า มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า คนใหม่ของเรานั่นก็คือ
น้องชบาณัฐฐามณีนั่นเองครับทุกท่านครับ และอย่าลืมติดตามผลงานของเธอนะครับ รวมถึงสามารถส่งกำลังใจนะครับ และติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับการประกวดของ Miss Grand อุดรธานีได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage Miss Grand อุดรธานีนะครับ รวมถึงนะครับช่องทางโซเชียลมีเดียของน้องชบากันด้วยครับ
และสำหรับในค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณนะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ และขอบคุณนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ณมณฑาทิพย์ฮอลล์จังหวัดอุดรธานีและคุณผู้ชมค่ะ ที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของ Grand ที วี ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
และในค่ำคืนนี้ครับผมขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับภาพแห่งความประทับใจกับค่ำคืนวัน Grand Final Miss Grand อุดรธานี สองพันยี่สิบห้า ในค่ำคืนนี้ครับ และสำหรับวันนี้ครับผมสกุลลิมปพานนท์ครับ
และดิฉันต้นน้ำณดากันขำชื่นค่ะ
สำหรับในค่ำคืนนี้ครับ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า Happy Grand Night สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ